รั้งนี้นะหายฟื้นคืนขึ้นมานะ พอเราจะใช้กำลังขาหรือกำลังหลังมากนะ เราจะต้องใช้ตัวช่วย ตัวช่วยในครั้งนี้นะ เราต้องขึ้นเครื่องไบโอก่อนที่เราจะไปยืนเขาเรียกยืนขาแข็งเพื่อทำขนมนะไปเดี๋ยวกดให้ดูว่าทำอย่างไรนะ ต้นนะคะ เราก็กดสวิตช์ข้างหลังนี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาเท้าที่สะอาดแล้ววางขึ้นนะ เซ็นเซอร์มันก็จะจับนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดไปที่ far infrared หนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็มาเพิ่มความร้อนเลเวลบวกขึ้นนะคะ สำหรับคนเป็นเบาหวานนะ แนะนำอย่าร้อนเกินนะคะเพราะว่าเขามีปัญหาเรื่องระบบความรู้สึกอยู่นะ ก็ไม่ควรเกิน 5 นะ เอาที่เขาไหวเนาะอย่าร้อนเกินแต่ส่วนตัวนะคะเราไปที่เลข 8 นะคะ แล้วก็ตรงนี้มันจะ auto มันจะถอยหลังไปจนถึง0เครื่องก็จะทำการหยุดอัตโนมัตินะ เดี๋ยวเราทำเสร็จเราก็จะไปทำขนม มันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่เจ็บรองช้ำไม่เจ็บส้นเท้าแล้วก็มีกำลังขาที่ดีขึ้นเนาะ ไขมันละลาย <laughs> ดู ไขมันละลาย ทุกคนค่ะดูนี่ขนาดยังไม่ไปทำขนมนะเหงื่อเต็มเลยนี่เปียกหมดเลยนี่นะเสื้อนี่เปียกหมดเลยนะคะ <laughs> วันนี้ห้องไม่ได้เปิดแอร์ด้วยนะ นี่คือกระตุ้นระบบเผาผลาญนะ แล้วก็เอาของเสียออก เดี๋ยวพอเรานั่งเสร็จก่อนที่จะไปทำขนมนะ เราก็ดื่มน้ำอ่ะหมดเวลาแล้วไปดูนะคะ หน้าตาเครื่องหมดเวลาค่ะเวลามันหมดเวลามันก็จะมาขึ้นที่หน้าจอใหม่ก็คือ 01/30 นะคะอ่ะก็เป็นอันเสร็จสิ้นเราก็ยกเท้าออกนะคะ แล้วก็ไปดื่มน้ำเพื่อชดเชยนะคะ เหงื่อที่ขจัดของเสียไปนะ ของเสียก็คือพวกอนุมูลอิสระที่อยู่ในร่างกายทั้งหมดนะ เรียบร้อย